คนชั่วจะทำลายคน ส่วนคนฝึกตนจะช่วยเหลือคนอื่น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มาพบกับแอดมินเหมือนเดิมนะคะแอดมินก็คิดถึงท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับ FC ทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆก็คิดถึงเหมือนเดิมนะคะแอดก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ วันนี้นะคะแอดมีตัวเลขสำหรับคนงบน้อยนะคะ มาฝากมาแบ่งปันนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขสำหรับคนงบน้อยนะคะ วันนี้นะคะแอดมีตัวไหนให้บ้างนะคะ มีไม่เยอะดูให้จบคลิปนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะแอดก็ขออวยพรให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ และก็ร่ำรวยเฮงๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวเลขจะไปตรงกับใจของใครหรือเปล่านะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โควิดก็กลับมาอีกระลอกนึงนะคะ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ สะสมบุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้ใครสวดมนต์บ้างแล้วคะแอดตื่นมาสวดมนต์ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตั้งแต่ตี 4:30นะคะแอดตื่นขึ้นมาแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ ลดไขมันนะคะ เพราะว่าน้ำหนักจะขึ้นมานะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ แต่ก็มีไปบ้างนะคะ แอดก็ เป็นห่วงนะคะ เดินทางไปไหนแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ ดูแลสภาพรถด้วยนะคะ ถ้าจะเดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้นะคะโควิดก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปไหนนะคะ ส่วนมากก็ ทุกคนก็จะ save ตัวเองนะคะแอดก็เป็นห่วงท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับ FC ทุกคนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะมีพายุนะคะ มีฝนตกบางพื้นที่แล้วก็ช่วงกลางวันอากาศก็ร้อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ตัวเลขที่แอดให้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ งบน้อยนะคะ สามารถดูไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ แอดก็จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้เก็บเอาไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่างบน้อยเนี่ยค่ะแอดก็ชอบเหมือนกันนะคะแอดก็จะไปหาซื้อเหมือนกันนะคะ เผื่อว่ามีโชคจะได้โชคดีต้อนรับวันปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์นะคะ อาทิตย์หน้าก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะคะ ใครที่ จะไปเล่นน้ำนะคะ ปีนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็น่าจะงดเหมือนกันนะคะ ไม่ให้เล่นน้ำสาดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวก็ได้นะคะ ดูแลสุขภาพไปก่อนเนาะเพราะว่าน่าเป็นห่วงเลยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดไปทั่วเลยนะคะ ใครก็กลัวนะคะแอดก็กลัวเหมือนกันเนาะแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ โชคดีต้อนรับวันสงกรานต์นะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะงวดนี้นะคะแอดก็ มีงบน้อยให้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเห็นไหมคะตัวเลขที่แอดให้นะคะ726 736 369นะคะส่วนเลข2ตัวนะคะก็จะมี ไม่เยอะนะคะมีแค่5ชุดเองนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะตัวเลขงบน้อยก็ตามนี้เลยนะคะมีไม่เยอะค่ะแอดก็ เอามาแบ่งปันนะคะเป็นสะพานบุญทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่16 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะถ้าแอดมีตัวเลขดีๆเด็ดๆเพิ่มเติมที่ไหนแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามให้แอดนะคะขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ